สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตาม Mayu799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรนะคะ ในสถานการณ์ ดวงคาดการณ์ นะคะ ปี 2564 มาดูสถานการณ์ปีหน้าเนี่ยนะ 2564 เนี่ย ดวงชะตาของ เราจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สำหรับการดู 12 นักษัตรก็ดูมาเรื่อยๆนะคะ จนถึง ปีวอกนะ ตอนนี้ก็คือเราจะมาทำนายนักษัตรปีวอกหรือปีลิงนะคะ ปีลิงจะเป็นยักษ์ผู้ชายจะเป็นธาตุเหล็กนะคะ <coughs> การทำนายเนี่ยนะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้น การดูเนี่ยดูเป็นแนวทางไปนะคะ สิ่งที่ดีก็ทำให้เรามีความรู้สึก มีความสุขแฮปปี้ไป สิ่งที่ไม่ดีหรือมีปัญหา อย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้กับเรา ได้บ้างไม่มากก็น้อยว่าควรจะทำอย่างไร ตั้งรับกับปัญหาอย่างไรดีนะคะ ในปี 2564 นี้นะ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำนาย แบบ 12 นักษัตรเนี่ยของ Mayu799 เนี่ย ก็จะมีการทำนายแบบเป็นรายเดือนให้กับท่านอีกอยู่นะคะ เพราะนั้น ก็คอยเช็คเป็นรายเดือนอีกในปีหน้านะคะ ว่าเป็นอย่างไร บางท่านมันอาจจะเปลี่ยนไปตามการกระทำของเรานี่แหละค่ะ สถานการณ์นะ แล้วแต่วิบากกรรมแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ความเชื่ออีกนะคะ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการทำบุญนะคะ ทานศีลภาวนานะคะ ทำแล้วตัวเองได้ ทำแล้วตัวเองมีความสุข สิ่งที่มันร้ายๆ สิ่งที่มันไม่ดี มันก็จะ อาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ หรือเบาๆลง หรือสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งจะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นะ <coughs> นะก่อนอื่นนะก็ขออวยพรให้กับชาวปีวอกนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง นะ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความโชคดีมีชัย มีแต่ความร่ำรวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยในปีหน้านี้นะคะ สำหรับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะชาววอกจริงๆแล้วชาววอกเนี่ยเป็นคนที่ ใครได้เข้าใกล้แล้วก็มีความสุขนะเขาสร้างบรรยากาศได้ดีมากนะ เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงฉลาด นะคะ แต่ว่านะในปีหน้าเนี่ยนะชาววอก จะมุ่งมั่นจริงจังกับชีวิตแล้วนะคะ ในปีหน้านี่มันบ่งบอกถึงว่า ชาววอกนี่ต้องมีความขยันขันแข็งนะ ในการที่จะวางแผนในการที่จะจัดการกับชีวิต ของตัวเองมุ่งสู่จุดหมายของชีวิตที่ตัวเองตั้งใจไว้นะตั้งใจไว้ แล้วก็ จะต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ไปสู่จุดมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่ที่ตัวเองวางแผนไว้นะด้วยความตั้งใจ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ นะคะ หรือการลงทุนแม้กระทั่งการลงทุนการขยายกิจการ การเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปพักผ่อนหรือไป ทำงานถึงต่างประเทศก็มีนะในบางท่านนะชีวิตเปลี่ยนนะชาววอกนะ คล้ายๆกับว่ามันเป็นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของชาววอกทีเดียวนะ การทำตัวหล่อแหละหรือการแบบไม่เป็นแก่นสารของชาววอกในปีหน้าเนี่ยนะ ก็เริ่มจะจริงจังกับชีวิตขึ้นมานะทั้งนี้ทั้งนั้นมาแล้วแต่วัยของคนนะบางท่านก็วัยที่กำลังเรียนอยู่ก็สามารถที่จะมุ่งหน้าที่จะตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนหรือการศึกษาต่อหรือหาความรู้ให้กับตัวเองในปีหน้านะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างในเรื่องราวของชีวิตเนี่ย ก็ทำให้ชาววอกนี่ต้องคิดหนักเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันก้าวไปนี่มันจะไปด้วยแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนี่มันไม่ใช่นะก็จะผ่านสถานการณ์ ผ่านเรื่องราวต่างๆการแก้ไขปัญหาต่างๆมันก็ต้องมี นะแต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในสิ่งตัวเองตั้งใจไว้อยู่นะคะ มีความคิด ที่จะทบทวนเรื่องราวผ่านมาหลายๆเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาไม่ทั้งงานเงินความรักก็ตาม นะคะการเงินเนี่ย เดี๋ยวเราก็ พูดเรื่องงานก่อนดีกว่าสถานการณ์การงานก็เหมือนกันมีการเดินทางไปรับตำแหน่งหรือมีการปรับเปลี่ยนงานหรือลาออกหรือเปลี่ยนหรือโยกย้ายหรือการลงทุน นะคะลงทุนใหม่ๆต้องอดทนนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดชาววอกต้องอดทนคุณเป็นคนเก่งที่มีความเฉลียวฉลาด และบางสิ่งบางอย่างความฉลาดของคุณต้องใช้ให้ถูกที่ถูกทาง นะคะการวางตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะ มันมีแนวโน้มที่จะเกิดการก้าวร้าวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่อาวุโสกว่านะเพราะนั้นต้องข่มมันไว้นะคะตรงจุดนี้มันสำคัญมาก บางทีเราคิดว่าเราเก่งเรารู้หมดแต่การยอมฟังผู้หลักผู้ใหญ่พูดเนี่ยเราก็ควรจะฟังนะคะ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอาจจะเป็นผลเสียสำหรับชาววอก นะเพราะนั้นต้องฟังต้องอดทนนะคะปีหน้าอดทนอย่างมากๆนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่นะ เดี๋ยวเรามาพูดในลักษณะของการครึ่งปีแรกเลยดีกว่านะคะ นะเรื่องงานเนี่ยนะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างงดงามอยู่นะคะช่วงต้นปีแต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเรื่องผิดเขาเรียกว่ายังติดขัดนะยังมีแบบเขาเรียกว่าข้อผูกมัดหรือข้อผูกพันสัญญานี่แหละ นะคะยังไม่ชัดเจน นะ ก็ยังไม่แน่นอนในบางท่านนะโดยเฉพาะในช่วงเดือน ในเดือนกุมภาเนี่ยนะต้องจัดการสะสางเคลียร์ กุมภามีนามันสิ่งบางอย่างในเรื่องงานยังไม่ชัดเจนแต่คุณต้องอดทนนะแต่คนที่หางานมีโอกาสได้อยู่นะคะในช่วงเดือน มกรา เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะหรือการลงทุนสถานที่การลงทุนหรือแหล่งทำมาหากินรู้สึกมันดีขึ้นอยู่นะคะในช่วงครึ่งปีแรกรู้สึกผ่อนคลายลงอยู่นะคะ ที่อยู่อาศัยก็ดีนะคะเรื่อง ที่ทำงานหรือแหล่งการค้าก็ถือว่าดีขึ้น นะคะ การลงทุนก็เหมาะนะมกรา พฤษภามิถุนานี่ลงทุนได้ดีมากๆนะคะเมษานี้ยังไม่แน่นอนนะคะ ยังค่อยเป็นค่อยไปกุมภามีนานี่อย่าพึ่งนะบางทีบางอย่างคุณยังไม่จัดการ อะไรให้มัน แล้วเสร็จเนี่ยมกราคุณอาจจะมีการวางแผนสู่เป้าหมายของคุณที่ตั้งใจ นะคะ การเงินก็เหมือนกันยังวุ่นๆอยู่นะวุ่นวายในเรื่องเงินเงินทองทองหมุนเงินโปะหน้าโปะหลังอยู่ แต่มันก็จะผ่อนคลายอยู่นะคะในช่วงครึ่งปีแรกนะ อาจจะ ช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเดือนมกราอาจจะ มีเรื่องราวที่ทำดีๆเรื่องการเงินอยู่หมุนทัน นะเมษาอาจจะยังไม่แน่นอนนะ เมษายังไม่แน่นอนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยจะมีโชคและพฤษภามิถุนาเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะคะ ที่คุณตั้งใจไว้ ถึงแม้ว่ามันจะ เขาเรียกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้อย่างสมมติว่าคุณคาดการไว้ 100% เนี่ย มันอาจจะได้แค่ 60-70% ก็อย่างน้อยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ พอ หายใจได้ <laughs> พอโล่งคอหน่อยเรื่องเงินเงินทองโชคลาภก็พอมีนะคะในครึ่งปีแรกเนี่ยโดยเฉพาะ เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย พฤษภามิถุนาเนี่ยนะคะมีโอกาสนะคะ นะแล้วก็ประสบความสำเร็จโชคอาจจะมาทางด้านใดด้านหนึ่งหรือโชคจากการเสี่ยงก็มีโอกาสได้ นะหรือจากการติดต่อธุรกรรมต่างๆนะแต่ว่าอย่าจดจ่อให้มันมากนักนะคะก็คือ สบายๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มันจะทำให้เราว้าวุ่นเกิดการก้าวร้าวได้นะคะ เกิดการแบบทะเลาะหรือไม่พอใจเนี่ยหรือจิตใจมันว้าวุ่นเนี่ยพอเราจักปล่อยวางนะคะทานศีลภาวนานะคะนั่งสมาธิทำตัวเองให้มีสติให้มากขึ้นนะคะจะได้แบบใจเย็นๆในสิ่งที่รอคอย นะคะ ความรักก็เหมือนกันครึ่งปีแรกเนี่ยนะก็มีโอกาสที่จะ พบรักอยู่นะคะในบางท่านที่โสดหรือความรัก อาจจะมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาบ้างในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของความรักนะอาจจะไปหลงผิดนะหรือไปผูกมัดตัวเองในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะหรือการที่แบบว่าไปเกี่ยวข้องกับ ความรักที่มันไม่ถูกหรือมันผิดเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะกุมภามีนา นะอาจจะมีรักต่างวัยหรือ บางท่านอาจจะพลาดพลั้งได้รับผิดชอบหรือต้องดูแล นะคะทำให้ตัวเองต้อง มี เขาเรียกว่าผูกพันในเรื่องของความรักเกิดขึ้น นะคะแล้วก็ปัญหาทะเลาะเนี่ยปัญหาการไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ในช่วงครึ่งปีแรกก็ต้องระมัดระวังหน่อยช่วงกุมภามีนา นะคะ แต่มีโอกาสพบรักสำหรับคนโสดในช่วงพฤษภามิถุนายนนี่แหละนะสำหรับคนโสดนะคะ นะ สุขภาพก็เหมือนกันนะ แต่บางท่านอาจจะรอผลตรวจนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะในช่วงครึ่งปีแรก นะคะ อาจจะเป็นลักษณะโรคกินเยอะ <laughs> โรคความดันเบาหวานเนี่ยนะ ปวดหัว นะหลอดเลือดเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะชาววอกจริงๆแล้วชาววอกเป็นคนที่คล่องตัวรูปร่างดี บางท่านนะแต่ช่วงปีหน้าเนี่ย คุณต้องระมัดระวังกับการเพลิดเพลินกับการกินหรือเพลิดเพลินกับสิ่งที่มันได้มาได้กินได้อะไรเนี่ยมีการที่แบบว่า มีการเป็นอยู่ อาหารการกินเนี่ยต้องควบคุมอย่างมากๆเลยนะคะ บางทีนะมองแล้วชาวชวดนี่เอ้ยขอโทษทีชาววอกเนี่ย อาจจะมีเรื่องที่แบบไม่สบายใจอยู่ลึกๆนะมีความทุกข์บางท่านอาจจะได้รับผิดชอบอะไรที่มันยิ่งใหญ่สำหรับตัวเองทำให้มีความรู้สึกว่าเหมือนมันได้ก้าวไปแล้วเนี่ยมันต้องทำ มันต้องสู่เป้าหมายให้ได้มันได้ทำแล้วเนี่ยมันได้รับปากแล้วเนี่ยคุณต้องทำด้วยความอดทนขยันขันแข็งนะคะ นะคนที่หางานก็มีโอกาสได้งานใหม่อยู่นะคะ บางที Mayu799พูดกระโดดไปกระโดดมาบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะการดูแบบ12เรือนเนี่ยแบบนักษัตรเนี่ยเราจะใช้ ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนาย ส่วนการทำนายแบบ12ราศีนะก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบดูแบบราศีก็ไปดูได้นะคะก็ทำให้แล้วนะคะ ส่วนท่านไหนที่ชอบดูแบบนักษัตรก็ดูได้ นะคะก็เป็นแนวทางไปนะคะ แล้วก็เรื่องความรักก็เจาะให้อยู่นะคะมีในลิงก์ข้างล่างนี่นะเจาะโดยตรงเลยอันนี้เราจะไม่พูดเจาะความรักเราจะพูดแบบเป็นภาพรวมนะคะ นะ ส่วน สถานการณ์ ในช่วงครึ่งปีแรกนะ อาจจะเป็นแบบใจร้อนรอคำตอบ นะบางท่านเนี่ยต้องดูดีๆบางท่านอาจจะมีการ หยุดเลิกจบในบางสิ่งบางอย่างนะ คำว่าหยุดเลิกจบในบางสิ่งบางอย่างมันก็รวมไปทั้ง การงานหรือความรักต่างๆหรือการ หยุดพักผ่อนนี้ก็ได้นะหรือดูแลตัวเองหรือรักษาสุขภาพเนี่ย นะคะ หรือจิตใจมันว้าวุ่นบางทีอาจจะเกิดเป็นปีนี้แล้วก็ได้ถ้าเกิดแล้วก็ถือว่าผ่านไปซะ นะให้มันไปกับปีเก่าเนี่ยนะสิ่งที่ไม่ดีขอให้มันไปขอให้ไปกับปีเก่านี้ซะปีใหม่ก็ขอให้มันแต่สิ่งดีๆเข้ามาซะนะขอให้ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เรื่องราวต่างๆที่มันเป็นปัญหาทะเลาะก็เรื่องราวต่างๆที่มันทำให้เจ็บปวดทรมานจิตใจ หรือสุขภาพไม่ดีก็ขอมันไปกับปีเก่าให้มันไปให้มันไป เรื่องราวต่างๆที่มีปัญหากันก็อโหสิอโหสิไป ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในอนาคตข้างหน้านะคะโดยเฉพาะปลายปีเนี่ยนะพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะบางท่านอาจจะกำลังเกิดอยู่ก็ได้ในปีนี้หรือเป็นปีหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ วิบากกรรมแต่ละคนแล้วแต่ความเชื่ออีกนะคะ ถ้าเกิดเราได้ไปทำแต่สิ่งดีๆหรือทำบุญสกัดมันไว้ก่อน เรื่องที่มันไม่ดีมันจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้หรือเบาๆลงโดยการทานศีลภาวนานี่นะคะ ทำแล้วตัวเองได้ทำแล้วตัวเองมีความสุข บุญกุศลที่เราทำมันก็ส่งผลให้กับเรานั่นแหละ นะไม่มีใครได้นอกจากตัวเราได้นะหรือเจ้ากรรมนายเวรแผ่อุทิศส่วนกุศลให้เขาไป ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำ ไม่ใครที่มันเป็นศัตรูใครที่ทำให้เราไม่สบายใจใครที่ทำให้เรามีแต่เรื่องผิดหวัง ก็ถือว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราซักก็คือ สิ่งที่เราทำได้คือแผ่เมตตาให้เขาไป อุทิศส่วนกุศลให้เขาไป ถ้าเขาได้บุญกุศลแล้วเขาก็จะไปจากเราไม่มาเกาะไม่มาวุ่นวายกับชีวิตเราอีก บางท่านนะแล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้ ทำแล้วเรามีความสุขส่งผลบุญให้ไปให้ไปอโหสิอโหสิ นะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย นะคะสุขภาพต่างๆนะก็ต้องดูแลอย่างที่บอกนะความรักโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันอย่างหนักนะคะ แล้วก็คิดถึงโหยหาหรือว่าเป็นในลักษณะของ การรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะการเงินเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามในปลายปีนี้ปลายปีหน้าหรือปลายปีนี้ก็ได้คุณจะประสบความสำเร็จหรือได้รับมอบหมายหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่ นะประสบความสำเร็จไปจนถึงพฤศจิกาธันวามกรานะมันจะคาบกันไปอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดปีนี้มันก็จะคาบกันไป นะคะ แต่สิ่งอยากจะเตือนชาว วอกนะคะ ก็คือขอให้ท่านมีสตินะคะ ขอให้มีสติ นะคะ ในปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คืออาจจะเป็นในลักษณะของ การดูแลรับผิดชอบลูกหลานหรือบุตร บางท่านอาจจะพลาดพลั้งมีบุตรขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นเรื่องขึ้น อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้แบบ เกี่ยวกับตุลาการนะคะ หรือว่าการตกลงกันเรื่องพิพากษาเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตาม หรือเรื่องความรักก็ตามเนี่ย ที่มันทำให้คุณลำบากใจ มันจะผ่านพ้นไปนะคะ นะมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังนะคะ โดยเฉพาะหน้าที่การงานปลายปีเนี่ยนะอาจจะดีขึ้นมากๆ หรือได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่ที่ดี อย่างที่บอกมันจะข้ามไปถึงเดือนมกรา นะคะ นะ อย่างไรก็ตามนะคุณจะได้อย่างที่คุณตั้งใจอยู่ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาระยะการเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่บ้าง แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อย่างค่อยเป็นค่อยไปการเดินทางครั้งใหม่ของชีวิตของคุณเนี่ยนะของชาวปีวอกเนี่ย นะบางท่านอาจจะไปเล่าเรียนใหม่ๆนะหรือจะไปพักผ่อนหรือเดินทางไปศึกษาต่อหรือแม้กระทั่งการไปทำงานถึงต่างประเทศนะคะ นะ มันเป็นการ เขาเรียกว่ามีเรื่องราวต่างๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของชาววอกนะหรือการคิดหนักเพื่อให้ คิดปัญหาแก้ไขปัญหาต่างๆให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ให้มันผ่านพ้นไปโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยหรือเรื่องคดีเรื่องราวต่างๆที่มันยื่นเข้ามาเนี่ยนะคะมันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้อยู่นะคะสำหรับชาวปีวอกเนี่ยนะบทสรุปของเขาได้ไพ่ที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวมากระทบของคุณหรือเรื่องราวทำให้คุณไม่สบายอกสบายใจอยู่บ้างโดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ย นะแต่มันก็จะ ผ่านพ้นไป นะคะความก้าวร้าวการเก่งเกินตัวใช่ชาววอกเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งมีความกล้าหาญเอาตัวรอดได้นะแต่ไอ้ตรงนี้นะคุณต้องพยายามแบบเขาเรียกว่า อมภูมิไว้ก่อนฟังผู้หลักผู้ใหญ่มันจะเกิดปัญหาทะเลาะแม้กระทั่งกับคนรักหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะต้องข่มมันไว้นะตัวนี้นับ1ให้ถึง10จริงๆคุณรู้หมดคุณรู้แต่คุณฟังเขาฟังแล้วก็เงียบไปซะนะทั้งที่มันใช่หรือไม่ใช่ก็ขอให้คุณฟังไปแล้วคุณจะผ่านช่วงนี้ไปได้โดยการมีสติของคุณนี่นะคะ เพราะนั้นนะคะ ก็ขอให้ชาววอกนะ ประสบความสำเร็จ อย่างที่ตั้งใจไว้มันก็มีโอกาสเนี่ยมันเป็นการเดินทางครั้งใหม่ที่ต้องประสบความสำเร็จด้วยโดยเฉพาะเจ้าชะตาดีมากๆนะ ด้วยความขยันขันแข็งต้องอดทนให้มากๆนะคะอย่าถอยนะคะชาววอกบางเรื่องราวอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจมันอาจจะเป็นการทดสอบ การทดสอบชีวิตของคุณนะจะผ่านช่วงนี้ไปได้ไหมนะคะ ปีหน้าก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ในเรื่องของ ลักษณะของการแบบ อาจจะเป็นลักษณะของก้าวร้าวหรือ เราใช้ความ ก็เรียกว่าเรารู้นะเราเก่งเรารู้หมด แต่ว่าเราก็อดไม่ได้ที่จะไปเถียงหรือไปโต้แย้งนะเพราะฉะนั้นใครว่าเราไม่เก่งก็ตามเราก็อมภูมิเราไว้นะเพื่อความสำเร็จของเราเองนะคะสำหรับชาววอกมีโอกาสดีขึ้นอยู่นะคะ การสู่เส้นทางสายใหม่นะก้าวไปข้างหน้า อันยิ่งใหญ่ ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะสำหรับชาววอกถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวให้คุณไม่สบายใจอยู่บ้างก็ตาม นะคะโดยเฉพาะ เรื่อง ในบางท่านนะอีกวัยหนึ่งนะคะอาจจะต้อง คอยดูแลบริวารนะบางท่านอาจจะบริวารอาจจะทำ เรื่องผิดพลาดมาทำให้เราต้องปวดหัวแก้ไขปัญหาเงี้ยก็มีหรือลูกหลานเงี้ยนะ ถ้าจะมองในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน ต้องระมัดระวังนะขอให้มีสตินะคะความรักที่มันผิดเนี่ยขอให้คุณมีสตินะ ให้ยึดมั่น ทานศีลภาวนา นะคะ นะนับ1ให้ถึง10ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะมันก็มีทั้งเรื่องราวในชีวิตของคนเรานะมันไม่มีอะไรดี 100% หรอกนะคะบางครั้งมันก็แล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละคน เพราะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือทานศีลภาวนาเนี่ยแหละนะคะ สำหรับชาววอกก็มีสิ่งดีๆเข้ามาดีก็ดีสุดๆเลยนะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยโชคก็มี นะคะครึ่งปีหลังก็มีอย่างไปปลายปีเนี่ยนะอาจจะเป็นลักษณะของงาน เงินได้มาจากงานตำแหน่งหน้าที่มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะมันผ่อนคลายที่อยู่อาศัยก็ผ่อนคลายการค้าก็ดีขึ้นผ่อนคลายนะคะ นะคะ โอเคนะคะก็ ขออวยพรให้ชาววอกประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะขอเป็นสิ่งดีๆนะคะโอเคนะคะก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในครั้งต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ